ไม่ไหวอย่าฝืน เฮียบรรจงเตือนหลังการเสียชีวิตของนัทณัฐวุฒิเผยเคยทำงานหนักพักผ่อนน้อยจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด จากกรณีการเสียชีวิตของนัทณัฐวุฒินักข่าวช่องแปดที่ได้สร้างความตกใจให้กับหลายคนเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะเขาเพิ่งจะกลับจากการทำงานในตอนดึกจากนั้นก็กลับไปนอนหลับพักผ่อนแล้วก็เสียชีวิตไปเลย ที่เรียกว่าเป็นการไหลตายนั่นเอง ซึ่งสาเหตุเนี่ยคงจะต้องรอผลการชันสูตรอีกครั้ง แต่หลายคนก็ตั้งคำถามว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาพักผ่อนน้อยทำงานหนักเกินไปหรือเปล่า ทางด้านของนักข่าวรุ่นพี่อย่างเฮียบรรจงเนี่ยออกมาโพสต์เล่าประสบการณ์ที่ครั้งหนึ่งเคยทำงานหนักจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดมาก่อนครับ เฮียบรรจงได้โพสต์เอาไว้บอกว่าตกใจจริงๆ เฮียไม่ได้รู้จักกับน้องณัฐวุฒิปองลังกาเป็นการส่วนตัว แต่ในฐานะเพื่อนร่วมวิชาชีพ และได้เห็นผลงานของน้องทางหน้าจอ ขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของน้องกระทันหัน ทราบว่าน้องจัดรายการเมื่อคืนนี้คืนสุดท้าย และกลับไปพักผ่อน จากนั้นก็นอนหลับไปไม่ตื่นอีกเลย สาเหตุจริงๆยังไม่ทราบ แต่มีข้อมูลว่าน้องพักผ่อนน้อยวันละ สี่ถึงห้า ชั่วโมง อาจจะมีส่วนสำคัญต่อสภาพร่างกาย เรื่องนี้สำคัญจริงๆครับช่วงที่เฮียเคยเจอกระทบร่างกายตัวเองหนักเมื่อหลายปีก่อนคือ นอนน้อยสะสมเหนื่อยสะสม แต่เราคิดว่าเราอายุยังไม่มากร่างกายยังไหว สุดท้ายร่างกายไม่ทน เฮียต้องไปนอนโรงพยาบาล เจ็ด วัน พร้อมกับหูด้านขวาดับไม่ได้ยินเสียงมาจนถึงทุกวันนี้ มันคือสัญญาณเตือนดังๆว่าร่างกายเราไม่ไหวแล้ว แต่ยังดีว่าไม่ถึงกับชีวิต แต่ก็สูญเสียการได้ยินไปข้างหนึ่งตลอดไป ยังไงขอให้ทุกคนใส่ใจกับสุขภาพ โดยเฉพาะการนอนหลับพักผ่อนแบบมีคุณภาพ ไม่ใช่ว่ามีภาวะหยุดหายใจระหว่างหลับบ่อยๆ สำคัญมากๆครับ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่ามนุษย์เราเนี่ยยอมที่จะสูญเสียสุขภาพเพื่อที่จะให้ได้เงินมา แล้วก็ต้องยอมสูญเสียเงินเพื่อที่จะเอาไปฟื้นฟูสุขภาพ